แนวทางการขับเคลื่อน สิบสาม นโยบาย สพฐ ภายใต้หัวข้อ ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมที่สถานศึกษาได้นำมาขับเคลื่อนมีทั้งหมด ห้า กิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง การต่อเรือหัวโทงของชาวบ้านในหมู่บ้านท่ายาง กิจกรรมนี้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการต่อเรือหัวโทง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนชายฝั่งทะเลในจังหวัดกระบี่ สอง การเลี้ยงหอยเชอรี่ เป็นกิจกรรมส่งเสริมความรู้ด้านการเกษตรผสมผสานการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นักเรียนได้เรียนรู้วงจรชีวิตของหอยเชอรี่ การดูแลรักษา และการนำไปใช้ประโยชน์ ทั้งในด้านการบริโภคและการขาย สาม การทำเกษตร โดยฝึกทักษะให้นักเรียนปลูกผัก โดยผักที่ปลูกได้นำไปใช้ในโครงการอาหารกลางวัน ซึ่งนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในโรงเรียนแล้ว ยังส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักพึ่งพาตนเอง และการบริหารจัดการทรัพยากรในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ การฝึกทักษะอาชีพ การสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติก โดยได้รับความร่วมมือจากปราชญ์ชุมชนที่มาถ่ายทอดความรู้และเทคนิคการสานกระเป๋า ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยฝึกฝนทักษะด้านศิลปะและความประณีต แต่ยังสามารถต่อยอดเป็นอาชีพเสริมในอนาคตได้ ห้า ฝึกทักษะชีวิตโดยการทำขนม กิจกรรมนี้นักเรียนได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำขนมพื้นบ้าน โดยเน้นการปฏิบัติจริง ตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบ การลงมือทำ และการบรรจุภัณฑ์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการประกอบอาชีพ และสร้างรายได้เล็กๆ ให้กับนักเรียน จากการดำเนินกิจกรรมทั้งหมดนี้ โรงเรียนบ้านท่ายาง เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ที่ชัดเจนในตัวนักเรียน ทั้งในด้านทัศนคติ ทักษะ และความมั่นใจในตนเอง รวมถึงความร่วมมือที่เข้มแข็งระหว่างโรงเรียน ชุมชน และภาคีเครือข่าย ซึ่งถือเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาที่เน้นทักษะชีวิตและอาชีพต่อไป